สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้วันศุกร์ก็เอากระปุกมาใส่กระเป๋า พรุ่งนี้วันเสาร์ก็เอากระเป๋าไปใส่กระปุกนะครับ คนที่ดูทาง YouTube เนี่ยจะได้ดูคลิปนี้ในเช้าวันศุกร์ ส่วนคนที่ดูทาง Facebook เนี่ยก็ไม่รู้เช้าวันไหนเหมือนกันนะ เพราะว่าเฟซจะลงทีหลังนะครับ ก็วันนี้ฮะ เปิดคลิปกันบนเครื่องบินเลย เพราะว่าคอนเทนต์ที่เราจะเล่นกันในวันนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ วันนี้ผมจะลองคอมโบโดยใช้ skill ของใจเนี่ย มาเล่นคู่กับราฟาเอล และก็ถือปืนเป็น snipe คู่ครับ อ่า ก็ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะ skill ของใจเนี่ย เวลายิงศัตรูล้มได้ ปืนมันจะรีลูกเองนะครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าเราใช้เป็นปืน snipe คู่ แล้วใส่ skill ใจเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดเรายิงศัตรูล้ม สับยิงรัวๆแล้วล้มเนี่ย กระสุนมันก็จะเติมเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ก็ตามทฤษฎีแล้ว คู่นี้ผมว่าน่าจะเป็น skill ที่ดี แต่ว่าใช้งานจริงเนี่ย มันจะรอดอย่างที่ผมคิดไว้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาดูพร้อมกันนะฮะ นี่เจอแล้วหนึ่งกระบอก Barrett คู่ปืนหลักของเราในวันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ Barrett คู่สิ ตอนนี้มีกระบอกเดียวต้องเป็น Barrett เดี่ยวก่อน เดี๋ยวถือได้สองกระบอกค่อยเป็น Barrett คู่ เฮ้ยมีเสียง มีคนลงข้างล่างด้วย วันนี้ผมอุตส่าห์ยิงมาขอบวงมาลงวงฟ้า ฟาร์มปืนก่อนนะครับ ยังจะมีคนลงมาตามอีกเหรอ เจ็บนะ ลงหนึ่ง คึกแปด คึกแปดทำไมมาคนเดียวล่ะเนี่ย นายเองก็ชอบวงฟ้าเหมือนกันสินะ เมื่อกี้ผมกดแยกตี้ออกมาจากเพื่อน แต่ว่าเพื่อนกดลงตามมาด้วยนะครับ อ่า ถือว่าทีมนี้ค่อนข้างจะแบบว่ามีทีมเวิร์กนะเนี่ย เฮ้ย ล่วง ว่าไงนะ หมดตีนะนอนๆ เนี่ยจะเห็นว่าตอนที่ผมใช้ Barrett ยิงเขาล้มเมื่อกี้กระสุนมันจะรีเองนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ลูกศรขึ้นที่ตัวปืนขวาบน ก็คือจะรีให้เฉพาะปืนที่เราใช้ยิงศัตรูล้มนะ ไม่ได้รีสองกระบอกนะครับ เพราะถ้ารีสองกระบอกเนี่ยมันจะเกรียนมากเลย ก็คือคอมโบที่ผมคิดไว้เนี่ย ถ้าเราเล่น Barrett คู่ แล้วเราสับยิงศัตรูล้มปุ๊บ กระสุนมันก็จะถูกเติมอัตโนมัติ และด้วยความที่สไนเปอร์ Barrett เนี่ยมันเป็นปืนที่มีกระสุนน้อยอยู่แล้ว ถ้าเกิดมันได้ลูกกระสุนจาก skill ใจมาเติมเนี่ย มันจะทำให้เราสับยิงได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับ อ่า อันนี้คือในทางทฤษฎีไง แต่ว่าใช้จริงเนี่ยมันต้องอยู่กับสถานการณ์ด้วยแหละ คือบางทีสับไปเรื่อยๆ มันอาจจะไม่ได้โดนศัตรูอย่างเดียวไง มันมีช่วงสับ ice wall เจาะ ice wall แตกด้วย เออ มันก็ไม่ได้กระสุนนะครับถ้าเกิดเขาปรับให้มันแบบว่ายิง ice wall แตกแล้วได้กระสุนนะ เออ ผมบอกเลยว่า Barrett ทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้ออีกกระบอกที่ตู้ก่อนนะครับ Barrett มันมีขายช่วงต้นเกมก็เก็บเหรียญมาช้อปปิ้งได้ นี่หกร้อยแต่ว่าจำกัดการซื้อนะ ต้องรีบมากด เซต skill ที่ผมใส่มาในวันนี้นะครับก็จะมีใจลาฟาเอลเคลลี่ทาซิยะนะครับก็คือถ้าเราเล่น sniper เนี่ยต้องใส่ลาฟาเอลมานะมันมีประโยชน์มากเวลาเราใช้ snipe ปุ๊บเนี่ยมันจะเก็บเสียงอัตโนมัติเลยนะครับและศัตรูที่โดน snipe ยิงล้มเลือดจะไหลเร็วมากไหลเร็วแบบเพื่อนชุบไม่ทันน่ะถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ๆนี่ลาก่อยได้เลยนะครับเป็นอีกหนึ่ง skill ที่เกรียนสำหรับมือ sniper และนี่ผมวิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาเข้าเมืองพีคอีกแล้วเหรอเนี่ย หนีไม่พ้นจริงๆนะเมืองนี้ เฮ้ย มีเสียง เปิดก่อนได้ปูด เจ็บนะวิมีพุ่งเหรอผมก็มีเหมือนกัน ไปไหนนะ มาดี ดวล sniper เหรอ แต่โทษทีนะผมเปิดก่อน ไอคนนี้เขาใส่หมวกหิมะชุด heroic ด้วยอะแต่ผมแลกไม่ทันคุณผู้ชม ไอหมวกเนี้ยผมว่าจะแลกแต่แลกไม่ทันอดเลยนะไม่มีชุดใส่กับใครเขา อยากจะร้องไห้เป็นภาษาสเปน เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่คนที่ยังไม่ได้ติดตามก็มีถึง สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเพราะฉะนั้นใครแวะเข้ามารับชมบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้ถึงสิบล้านซับไวๆนะครับ ไปกันต่อนะครับไปกันต่อไม่รอแล้วนะวันละ วันละกี่เมืองดีวันละกี่เมืองก็พิมพ์ไว้ข้างใต้คลิปแล้วกัน <laughs> เอาแบบตามความเป็นจริงอะเล่นเกมนึงเนี่ยวิ่งกันคนละกี่เมืองแต่ส่วนใหญ่ผมเกมนึงก็มีประมาณ สามสี่ เมืองอะอยู่ราวๆนี้นะครับ เฮ้ยข้างหน้าอะไรอะ ผมเห็นอะไรใครตั้งไอวอล มันมีคนใช้มุ้ย มันน่าจะมีแหละแล้ววงมันบีบมาทางฝั่งนั้นด้วยไง เปิดก่อนได้ปูด ล่วง นี่ล่วงปุ๊บรีลูกปั๊บเป็นไงอ่าไม่ต้องกดรีนะครับ แต่ถ้าเกิดเวลาเหลือค่อยกดรี อ่าแตกเห็นปะเลือดไหลอย่างไวไม่ถึงสิบวิอ่ะเลือดไหลอ่ะถ้าเพื่อนเขาไม่ได้อยู่ใกล้ๆเนี่ยบอกเลยโดดใหม่อย่างเดียว เอ๊ะทำไมมาคนเดียวเขาตั้งไอวอลไปทางนู้นแปลว่าศัตรูอ่ะต้องมาจากทางขวาถูกไหมนี่ผมคำนวณแบบระดับนอสตราดามุสเลยนะเนี่ย อ่านเกมล่วงหน้าจากระยะที่ตาเห็น เอ๊ะแต่ว่ามีแต่ไอวอลคนไปไหนนอ หรือไม่เมื่อกี้เขายิงกันอยู่ไกลๆไงเออพอไอตัวนี้ล้มแล้วคนที่เหลือกำลังเข้ามา บนฟ้าก็ไม่แน่นะอาจจะเกิดใหม่ได้
อยากคุณนะ ขอบคุณนะ
อะไรอ่ะอยากได้ <laughs> เสียงแบบปันแหลนมากอยากได้นะขอบคุณน่ะ เวลามีเพื่อนมาร์คของให้แล้วมีคนกดตอบรับมันจะบอกว่าอยากได้นะ เอ๊ะทำไมเขาไม่ออกมาสักทีครับเนี่ย นี่ผมประเมินพลาดใช่ไหมหรือว่าเขาเหลือแค่คนเดียวแล้วเขาหลอนเขาเลยตั้งไอวอลเล่น มันมีด้วยเหรอคนหลอนกลางวันแสกๆวิ่งวิ่งอยู่แล้วตั้งไอวอลเล่นไม่น่าจะมีนะ เฮ้ยนู่นไง มาแล้ว ยินดีต้อนรับอ่ะติดโล่เหรออ่ะยืนนิ่งลวงหนึ่งไปดึงเพื่อนนับ ทางนี้เพื่อนเพื่อนตั้งไอวอลทางไหน ตั้งผิดนะเราอ่ะ
Unstoppable!
ตั้งผิดนะเราอ่ะหืม ไม่รู้เรื่อง
Rampage!
หลอนหลอนหมอนอยู่ไหนนะคนนี้ ผมว่าเขาอาจจะไม่ได้ใส่หูฟังเล่นเกมนะครับพอเราใช้สไนเปอร์ราฟาเอลอ่ะมันจะไม่โชว์จุดบนแผนที่นะจุดที่มันเป็นลูกศรแดงๆอ่ะมันจะไม่เห็นนะครับศัตรูเขาต้องคอยฟังเสียงว่าสไนเปอร์เนี่ยมันมาจากทิศไหนเออคนที่ใส่หูฟังมันก็เลยจะได้เปรียบนะครับ
Okay.
และเพื่อน ไปมุงอะไรกันที่ตู้รถเข็นน่ะ เพื่อนมาซื้อของไม่บอกเลยนะขอแวะซื้อด้วยคนได้ไหมเขาตั้งไอวอลทำไมมีคนยิงเหรอ เจอเปิดเหรอเพื่อนเฮ้ยนี่ลงต่อหน้า หึเมื่อกี้ใครยิงเกาะแหกเลยเพื่อนยิงเหรอ เอ้า เฮ้ยใครลาด เอ้าผมคิดว่าเพื่อนยิง อ๋อ ในบ้านเพื่อน สองตัวเลย หลังไอวอลนับเฮ้ยปีศาจลิงเหรอ บอกมัน ล่วง
Killing spree!
เหลือคนหนึ่ง สวยเพื่อน ตึงจัด <laughs> ช่วยด้วย เสียงปั่นประสาทดีนะไอเสียงภาคผู้หญิงเนี่ย ตึงจัดเฮ้ยข้างหน้าเนี่ยมาละเพื่อนเอ้า ล่วงจัดเลย ไก่มีหนวดไก่บ้านใครมีหนวด ไก่มีอายุหรือเปล่า
แบกเราหน่อยนะ
แบกเราหน่อยนะ
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ เฮ้ย ใครมา เปิดก่อนได้ปูด สลับสับยิง เอ้า
Killing spree!
หมดแล้วเหรอ กำลังมันเลย ข้างหน้าเพื่อนตัวหนึ่ง โดนไปสองเม็ด น่าจะตีเดียวกัน มีประโยชน์นะ คอมโบนี้ทำเป็นเล่นไป แต่ข้อเสียผมรู้สึกว่าถ้าศัตรูเขามาไม่ต่อเนื่องอ่ะ มันยิงไม่มัน ใช่ไหมนับ ยืนทำอะไร อุ้ย ติดโล่เลยดอกเดียว ไปไหนน้อน เจ้านะตายไปแล้ว เจ้าไม่ต้องเดินนะ ไอ้ อุ้ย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  โทษครับพี่ พี่ก็เปิดซะชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย อาจจะเปิดเฮ้ยพุ่งมาเหรอ มาดี ก็มาดี ก็มาดี ว้าว พี่กะเอาผมตาย
Killing spree.
เมื่อกี้เหมือนเพื่อนปล่อยโดนโฮมเมอร์มาช่วยใช่ไหม มีสะดุดไปนิดนึง ถ้าเพื่อนไม่ช่วยนี่ผมแย่เลยนะครับ เมื่อกี้โดนเขาเข้ามาชาร์จ เฮ้ย และทางซ้ายมันมีไอวอล เช็คหน่อยเพื่อนครบหลังให้ มีเสียงเท้านั้นอะ ล้มเพื่อน ไม่ต้องชุบ ไม่ให้ซุปนะจ๊ะ อุ้ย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  อดทนไว้เพื่อน เข้าวงด่วนเลย สวย พันลำก่อน มันมีตัวรอในวงอีกคน ตัวสุดท้ายแล้วนี่ว่า มานี่ซื้อสายหลอย เมื่อกี้ทำอะไรไว้หืมหืมหืม หืมไปไหนหืมหืมหืม ไอวอลเหรอ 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 ยิงฟรีอีสปอร์ตรู้จักเปล่า กินไก่รอเลยนะ จังหวะนี้ แม่เรียกได้ว่า skill ใจเนี่ย คอมโบคู่กับ skill ไหนก็เล่นอร่อยนะฮะ ก็สรุปนะครับ คอมโบใจเล่นกับ snipe คู่เนี่ย โดยรวมถือว่าสนุกดีนะ คือคนที่จับ snipe คู่เป็นประจำเนี่ย จะรู้ว่าเวลาต้อง reload กระสุน มันทำให้เราขาดความต่อเนื่องในการยิงนะครับ คอมโบใจมันก็เลยช่วยมาเติมตรงนี้ ให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น แต่ข้อเสียมันก็มีนะ อย่างเช่นเวลาเราสับยิงศัตรูเยอะๆ เรากะไม่ถูกว่าเราใช้ปืนไหนยิงเขาล้มไง เออ บางทีเรากะไม่ได้ว่าต้องใช้กระบอกไหน มันก็อาจจะมีจังหวะที่เติมลูกให้เราแค่กระบอกเดียว แต่อีกกระบอกนึงไม่เติมอยู่ดี อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องแล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะครับ แต่โดยรวมผมถือว่าแปลกใหม่ดีนะฮะ ก็ลองเล่นดูละกัน และใครมีคอมโบอะไรใหม่ๆ คอมเมนต์บอกผมที่ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ